สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ก็มาพูดถึงเรื่อง re-rank นะครับ วันนี้นะครับก็ re-rank แล้วนะครับ ร้าน rank นะครับ ก็ได้ re item แล้วนะครับ แต่ item สัตว์เลี้ยง สัตว์ขี่แล้วก็อาวุธนะครับ ยังไม่เข้านะครับ ก็ภูนะครับ หรือทีมงานนะครับ ก็ได้บอกมานะครับ เข้าวันพุธนี้นะครับ ก็มาชี้แจงนะครับว่าเข้าวันพุธนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ วันนี้ก็เห็นในกิลด์นะครับ มีคนแจกโค้ดนะครับ ทุกวันเลย โค้ดแรกครับ ดี ดี ที วาย เอช แปด ดี เอ โอเคครับ ดี ดี ที คิว เอช แปด ดี เอ โค้ดที่สองครับ โค้ดที่สามครับ ดี ดี ที เก้า เอช แปด ดี เอ โค้ดที่สี่ครับ ดี ดี ที จี เอช แปด ดี เอ โค้ดที่ห้าครับ ดี ดี ที เจ เอช แปด ดี เอ โค้ดสุดท้ายครับ โค้ดที่หก ดี ดี ที ซี เอช แปด ดี เอ เราไปดูครับว่าได้อะไรครับ โหได้ทองครับ ตอนนี้ขาดทองมากครับ ได้ทองมาหกหมื่นนะครับ ตอนนี้ครับ ก็อยากจะอัปเกรดตัวนี้นะครับ ในการชำระธาตุนะครับ จะเอาไปลงฝูงลมนะครับ นี่ โอ้โห ไม่ได้ด้วย อะไรวะ อะไรจะซวยขนาดนี้วะ อือหือ โอ้โห โคตรซวยเลย อืม มาสักที อือหือ เกลือ โคตรซวยครับ ตอนนี้ฝูงของผมนะครับ ก็สิบแปดดาวแล้วนะครับ อ่า skill ก็อีกสามเลเวลนะครับ ก็จะได้ยี่สิบสี่ครับ ปลดดาวเลเวลนะครับ ของฝูงธาตุไฟนะครับ ธาตุลมก็น่าจะยาก ก็คลิปนี้ขอประมาณนี้นะครับ ก็แค่มาชี้แจงอะไรนิดหน่อยนะครับ